สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Timeline of War
แน่นอนครับ นี่คือบทสำหรับพอดแคสต์รายการ Timeline of War ตอนชะตากรรมโกษาปาน สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Timeline of War ที่จะพาคุณย้อนรอยหน้าประวัติศาสตร์การเมือง การสงคราม และชะตากรรมบุคคลสำคัญที่ถูกจารึกไว้ในห้วงเวลาแห่งความขัดแย้ง วันนี้เราจะพาทุกท่านไปติดตามเรื่องราวอันน่าเศร้า และน่าอดสูของหนึ่งในบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งกรุงศรีอยุธยา โกษาปาน ภูมิหลังแห่งความรุ่งโรจน์ ย้อนกลับไปในยุคที่สมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงครองราชย์ชื่อของโกษาปาน หรือที่โลกรู้จักในนาม ราชทูตผู้เป็นเลิศ คือสัญลักษณ์แห่งความรุ่งโรจน์ทางการทูตของสยาม ท่านคือหัวหน้าคณะราชทูตที่เดินทางไปเจริญสัมพันธไมตรี ถึงราชสำนักพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 แห่งฝรั่งเศส ในปีพศ 2229 การเดินทางครั้งนั้นสร้างชื่อเสียงเกียรติยศ และความชื่นชมให้กับสยามประเทศอย่างมหาศาล และแน่นอน โกษาปานคือบุคคลที่สมเด็จพระนารายณ์ทรงโปรดปรานอย่างยิ่ง ความโปรดปรานนี้เองกลายเป็นดาบสองคมที่ย้อนกลับมาทิ่มแทงตัวท่านอย่างแสนสาหัส เมื่อถึงจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์อยุธยา จุดเริ่มต้นแห่งความมืดมิด ในปีพศ 2231 เกิดการปฏิวัติครั้งใหญ่ที่เมืองลพบุรี เป็นการผลัดแผ่นดินจากราชวงศ์ปราสาททอง เข้าสู่ราชวงศ์บ้านพลูหลวง โดยมีพระเพทราชาขึ้นครองราชย์ การปฏิวัติครั้งนี้มีเป้าหมายหลักคือการกำจัดอิทธิพลของฝรั่งเศสและฟอลคอน ขณะที่การเปลี่ยนแปลงอำนาจกำลังดำเนินไปอย่างนองเลือด โกษาปานซึ่งเคยเป็นที่โปรดปรานมากกว่าพระเพทราชา จอมตกอยู่ในสถานการณ์ที่น่ากังวล แต่ในระยะแรกท่านยังคงได้รับตำแหน่งสำคัญคือ พระยาพระคลังทำหน้าที่ดูแลการค้าและต่างประเทศ ดูผิวเผินเหมือนท่านยังคงได้ราชการต่อไป แต่บทบาทของท่านในหน้าประวัติศาสตร์ กลับค่อยๆเงียบหายไป ความเงียบงันในแผ่นดินใหม่ ในช่วงต้นรัชสมัยของสมเด็จพระเพทราชา แผ่นดินสยามไม่สงบเลย มีกบฏเกิดขึ้นมากมาย ทั้งกบฏที่อ้างชื่อเจ้าฟ้าอภัยทศ กบฏที่เมืองโคราชและนครศรีธรรมราช พระเพทราชาต้องยกทัพไปตามกวาดล้างศัตรูเหล่านั้นอย่างต่อเนื่อง แต่น่าแปลกในการปราบปรามกบฏครั้งใด ๆ ก็ตาม ไม่ปรากฏชื่อของโกษาปานว่ามีบทบาทสำคัญใด ๆ เลย ราวกับว่าบุรุษผู้เคยเป็นขุนนางคนสำคัญที่สุดของแผ่นดิน ได้ถูกตัดขาดออกจากกิจการบ้านเมืองไปแล้ว ความจริงแล้วสิ่งนี้อาจไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจนัก พระเพทราชาทรงเคยเป็นรองในสายตาของสมเด็จพระนารายณ์มาตลอด เมื่อเทียบกับโกษาปาน ความรู้สึกอิจฉาริษยาที่สะสมมาอาจส่งผลต่อทัศนคติที่พระองค์มีต่อขุนนางคนนี้ ท่ามกลางกระแสความนิยมชมชอบในตัวโกษาปานของประชาชนจำนวนมาก พระเพทราชาในฐานะกษัตริย์จึงทรงเก็บความหวาดระแวงและความริษยาไว้ในพระทัยเงียบๆ วิกฤตการณ์และความกริ้วที่ไม่สมเหตุผล และแล้วความตึงเครียดก็มาถึงจุดแตกหักในปี พ.ศ. 2239 แผ่นดินสยามต้องเผชิญกับวิกฤตหลายด้าน ทั้งภาวะข้าวยากหมากแพง ภัยพิบัติต่างๆ และที่สำคัญคือข่าวลือที่ว่าฝรั่งเศสอาจหวนกลับมาทำสงครามกับอยุธยาอีกครั้ง ในสภาวะที่กษัตริย์ทรงแบกรับความเครียดและความกริ้วอยู่เป็นนิจเช่นนี้ สมเด็จพระเพทราชาจึงมักลงพระราชอาญาขุนนางน้อยใหญ่อย่างรุนแรง แม้จะไม่มีเหตุผลอันสมควรก็ตาม และบุคคลที่ต้องพระราชอาญาอย่างหนักที่สุดก็ไม่ใช่ใครที่ไหน คือพระยาพระคลัง หรือโกษาปานนั่นเอง การลงทัณฑ์ที่น่าอัปยศ หลักฐานจากฝ่ายฝรั่งเศสได้บันทึกเรื่องราวอันน่าสะเทือนใจนี้ไว้ เหตุผลที่พระเพทราชาทรงกริ้วโกษาปานอย่างรุนแรงนั้นไม่มีการระบุชัดเจน แต่ความรุนแรงถึงขั้นที่พระองค์ฉวยพระแสงฟันถูกจมูกโกษาปาน เป็นเหตุให้ปลายจมูกของโกษาปานแหว่ง แต่การลงทัณฑ์ไม่ได้จบลงเพียงเท่านั้น หลังจากนั้นท่านยังถูกจับขัง ถูกโบยในสภาวะอันน่าอับอายและอดสูเช่นนี้ และที่เลวร้ายกว่านั้นคือท่านถูกยึดทรัพย์สมบัติทั้งปวง บุตรสาว บุตรชาย แม้กระทั่งอนุภรรยาก็ถูกจับขังไปด้วย การถูกเฉือนจมูกคือการทำลายรูปกายและศักดิ์ศรีอย่างร้ายแรงที่สุดสำหรับขุนนาง การถูกโบยต่อหน้าสาธารณชนคือการย่ำยีเกียรติยศที่สร้างมาทั้งชีวิตของอดีตราชทูตผู้ยิ่งใหญ่ จุดสุดท้ายของบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ โกษาปาน บุรุษผู้เคยเป็นความภาคภูมิใจของสยาม ต้องใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ด้วยความเจ็บปวดทั้งทางร่างกายและจิตใจ จมูกที่แหว่งกลายเป็นรอยแผลที่ตอกย้ำถึงความอัปยศอดสูครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต ว่ากันว่าในที่สุดท่านก็ไม่สามารถทนรับความเจ็บปวดและความอับอายนี้ได้อีกต่อไป และตัดสินใจปลิดชีพตนเองในปี พ.ศ. 2243 เพียง 3 ปีก่อนที่สมเด็จพระเพทราชาจะสวรรคต นี่คือจุดสุดที่น่าเศร้าของโกษาปาน อัครราชทูตผู้เปี่ยมไปด้วยความสามารถ และเป็นที่โปรดปรานในแผ่นดินก่อน แต่ในแผ่นดินใหม่ความสามารถและชื่อเสียงของท่านกลับกลายเป็นภัยร้ายที่นำมาซึ่งความริษยา การลงทัณฑ์อันโหดร้าย และการเสียชีวิตที่น่าสลด สิ้นสุดบุรุษผู้ยิ่งใหญ่และราชทูตผู้มีชื่อเสียงของกรุงศรีอยุธยาด้วยประการฉะนี้ Timeline of War ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตาม และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ